สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะวันนี้พบกับครูปาปริชาติแก้วม่วงอีกเช่นเคยในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ ในหน่วยนี้เราจะได้เรียนรู้เรื่องความสำคัญของพระพุทธศาสนาในฐานะที่เป็นรากฐานสำคัญของวัฒนธรรมไทยค่ะ ความสัมพันธ์ของพระพุทธศาสนากับการดำเนินชีวิตนะคะพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่คนไทยส่วนใหญ่นับถือนะคะการดำเนินชีวิตของคนไทยมีความผูกพันกับพระพุทธศาสนาอย่างแนบแน่น โดยการนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาเป็นหลักในการดำเนินชีวิตครูป้าขออธิบายคำว่าหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาเป็นหลักในการดำเนินชีวิตนะคะยกตัวอย่างหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหนึ่งหลักธรรมนะคะศีลห้านั่นเองนะคะเบญจศีลศีลห้าก็บอกว่า หนึ่งอย่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตสองจงอย่าลักทรัพย์นะคะสามอย่าประพฤติผิดในกามสี่อย่าพูดปดห้าอย่าดื่มสุราหรือของมึนเมานั่นแหละค่ะ นำหลักธรรมก็คือศีลห้าหรือเบญจศีลเนี่ยมาปฏิบัติเป็นหลักในการดำเนินชีวิตประจำวันนะคะจะทำให้เป็นคนที่มีจิตใจดีมีเมตตามีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายค่ะ ความสัมพันธ์ของพระพุทธศาสนากับการดำเนินชีวิตอันต่อไปก็คือการทำบุญตักบาตรนะคะเป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบมาจนถึงปัจจุบันนะคะ ภาคที่สองนะคะความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะเป็นมารยาทที่ดีของชาวพุทธค่ะ ต่อไปภาพนี้เราอาจจะทำเป็นประจำนะคะในช่วงเปิดเทอมนะคะการสวดมนต์ไหว้พระทุกวันเป็นหลักการปฏิบัติขั้นพื้นฐานในวิถีชาวพุทธนะคะยกตัวอย่างการประโยชน์ของการสวดมนต์ไหว้พระในตอนเช้านะคะก็คือทำให้มีสติในการใช้ชีวิตในแต่ละวันนั่นเองค่ะ พระพุทธศาสนามีอิทธิพลต่อการสร้างสรรค์ผลงานทางวัฒนธรรมนะคะความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นนะคะทำให้คนไทยสร้างโบราณสถานโบราณวัตถุทางพระพุทธศาสนาอย่างมากมายเลยค่ะเช่นวัดนะคะพระพุทธรูป ภาพวาดวรรณคดีและก็สถาปัตยกรรมต่างๆนะคะมีส่วนเสริมสร้างศิลปะวัฒนธรรมไทยให้เป็นมรดกอันล้ำค่าของชาตินะคะและก็เป็นเอกลักษณ์ของสังคมไทยค่ะ ดังตัวอย่างอันนี้นะคะจะเป็นรูปปั้นนะคะของพระพุทธรูปนะคะก็เป็นงานประติมากรรมค่ะ วัดเป็นสถานที่ประกอบกิจกรรมทางศาสนานะคะก็จะเป็นสถาปัตยกรรมนะคะสถาปัตยกรรมก็คือการออกแบบสิ่งก่อสร้างที่สวยงามเนี่ยค่ะเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนานะคะ ศาสนสถานเป็นแหล่งปฏิบัติกิจกรรมทางสังคมอ่าเมื่อกี้นะคะเป็นภาพที่เกี่ยวกับการทำบุญตักบาตรใช่ไหมคะการทำบุญตักบาตรแต่ตรงนี้เป็นภาพเกี่ยวกับสังคมนะคะโดยที่ใช้ศาสนสถานซึ่งก็คือวัดเนี่ยแหละค่ะเป็นแหล่งปฏิบัติกิจกรรมทางสังคมซึ่งถามว่าเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาไหมไม่เกี่ยวค่ะยกตัวอย่างเช่นการเลือกตั้งนะคะไม่ได้เกี่ยวกับพระไม่ได้เกี่ยวกับพิธีกรรมเลยแต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับทางสังคมนะคะการเลือกตั้งก็เป็นการเลือกตัวแทนเลือกผู้นำนะคะเช่นเลือกผู้ใหญ่บ้านเลือกกำนันเลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็จะใช้ศาสนสถานนะคะเป็นแหล่งปฏิบัติกิจกรรมนะคะใช้พื้นที่ตรงนั้นนะคะเป็นศูนย์รวมของสังคมค่ะของชุมชนนะคะ ศาสนาเป็นรากฐานของวัฒนธรรมไทยนะคะรากฐานก็แปลว่าเป็นสิ่งที่ปฏิบัติกันมาตั้งแต่อดีตเลยนะคะนี่ยกตัวอย่างนะคะที่ได้ดูไปแล้วช่วงต้นก็คือการทำบุญใส่บาตรนะคะ การปล่อยนก ปล่อยปลานะคะทำให้เป็นคนมีจิตใจดีมีเมตตาค่ะ ศาสนาเป็นรากฐานของวัฒนธรรมไทยมาดูวัฒนธรรมนะคะความหมายของวัฒนธรรม หมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่มนุษย์สร้างขึ้นสร้างความเจริญงอกงามให้แก่หมู่คณะ วัฒนธรรมได้แบ่งออกเป็นสองประเภทค่ะ ประเภทที่หนึ่งนะคะประเภทที่หนึ่งก็คือวัฒนธรรมทางจิตใจนะคะเช่นภาษา กฎหมายศิลปะมารยาทอาชีพ วัฒนธรรมทางจิตใจไม่สามารถจับต้องได้นะคะแต่สามารถปฏิบัติได้นะคะ ส่วนที่สองนะคะวัฒนธรรมทางวัตถุนะคะก็คือสิ่งที่สามารถจับต้องได้นะคะเช่นบ้านเรือนไทยเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มอย่างผ้าไทยใช่ไหมคะอาหารไทยนะคะยานพาหนะเป็นต้นค่ะ มาดูความหมายของประเพณีค่ะประเพณีจะหมายถึงระเบียบแบบแผนที่กำหนดขึ้นนะคะจะเป็นเอกลักษณ์ ตรงนี้เน้นเลยนะคะ มักกำหนดวัน กำหนดกิจกรรมนะคะ กำหนดพิธีกรรม ต่างกับวัฒนธรรมนะคะ วัฒนธรรมจะเป็นระเบียบแบบแผนที่ปฏิบัติเหมือนกัน แต่เราปฏิบัติแทบทุกวัน วัฒนธรรมปฏิบัติแทบทุกวัน ประเพณีมีการกำหนดวันกำหนดกิจกรรม มีพิธีกรรมนะคะ ศาสนาเป็นเครื่องขัดเกลาจิตใจนะคะ เช่นการช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยอยู่ตรงนี้นะคะ เราช่วยเหลือผู้ที่กำลังได้รับความเดือดร้อนนะคะ ศาสนาเป็นรากฐานของมารยาทไทยค่ะ สังคมไทยนะคะ พบเจอกันทักทายด้วยการไหว้นะคะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ งานศิลปะที่มีรากฐานมาจากพระพุทธศาสนา ด้านแรกเลยนะคะ ด้านสถาปัตยกรรม สถาปัตยกรรมก็คือการสร้างสิ่งก่อสร้างขึ้นมานะคะ อันนี้ก็เช่นวัดนะคะ แล้วก็ สิ่งก่อสร้างสวยงามที่อยู่ในวัดนะคะ งานศิลปะที่มีรากฐานมาจากพระพุทธศาสนางานต่อมาก็คือ งานประติมากรรมค่ะประติมากรรมจะเขียนต่างกันสองแบบนะคะ แบบที่หนึ่งนี่เขียนประติมากรรมแบบนี้ เป็นงานประติมากรรมเกี่ยวกับพระพุทธรูปค่ะ แต่ถ้าเป็นงานประติมากรรมที่เขียนแบบนี้จะเป็นงานประติมากรรมทั่วไปนะคะ อาจจะเป็นรูปปั้นช้าง รูปปั้นม้านะคะ งานศิลปะที่มีรากฐานมาจากพระพุทธศาสนางานต่อมานะคะ งานจิตรกรรมฝาผนังนะคะ งานจิตรกรรมฝาผนังก็คือภาพวาดเนี่ยค่ะ ภาพวาดที่อยู่ตามผนังวัดนะคะ อย่างภาพนี้ก็จะเป็นภาพที่เป็นช่วงพระพุทธเจ้าผจญมารนะคะ พระนางวสุนธราหรือพระแม่ธรณีก็ออกมาบีบมวยผมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานศิลปะที่มีรากฐานมาจากพระพุทธศาสนางานหนึ่งค่ะ ขนบธรรมเนียมประเพณีส่วนบุคคล หรือเป็นประเพณีในครอบครัวนะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวโดยเฉพาะนะคะ เช่น การเกิดประเพณีเกี่ยวกับการศึกษา ประเพณีเกี่ยวกับการบวช ประเพณีเกี่ยวกับงานแต่งงานนะคะ แล้วก็ประเพณีการตายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประเพณีการเกิดนะคะ เช่นการเรียกขวัญหรือโกนผมนะคะ โกนผมไฟ เรียกขวัญเด็กนะคะ ประเพณีเกี่ยวกับการศึกษานะคะอันนี้เด็กๆก็จะได้ร่วมทำกิจกรรมตรงนี้กันแทบทุกปีเลยนะคะ ก็คือประเพณีไหว้ครูนั่นเองค่ะ ประเพณีเกี่ยวกับ หนึ่งครั้งในชีวิตของลูกผู้ชายนะคะ ประเพณีการบวชนะคะ เป็นเชื่อกันว่าเป็นการทดแทนพระคุณ บิดามารดาด้วยการบวชนะคะ ประเพณีงานแต่งงานค่ะ หนึ่งชีวิตหญิงสาวก็จะตอบแทนพระคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยการจัดงานแต่งงานใช่ไหมคะ และประเพณีการตายค่ะ เป็นการจัดกิจกรรมทางศาสนานะคะ จัดพิธีกรรมทางศาสนา เป็นการทำบุญให้แก่ผู้วายชนนะคะ ก็คือผู้ที่เสียชีวิตนั่นเองค่ะ ไปดูขนบธรรมเนียมประเพณีอันที่สองก็คือประเพณีทางสังคมนะคะ เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีที่ทุกคนในชาติต้องกระทำร่วมกันนะคะ เช่นวันสงกรานต์ วันลอยกระทง ถือเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีที่ก่อให้เกิดความสัมพันธ์อันดีของคนในชาติค่ะ อันนี้ก็จะเป็นประเพณีอะไรคะลูก ประเพณีวันสงกรานต์ค่ะ ประเพณีการลอยกระทง ขนบธรรมเนียมประเพณีเกี่ยวกับศาสนาจะเป็นวัฒนธรรมเนียมที่ ปฏิบัติกันในวันสำคัญทางศาสนาโดยศาสนิกชนจะร่วมกันไปจัดกิจกรรมที่ศาสนสถานเช่นวัดนะคะ ศาสนสถานของศาสนานั้นๆ ทางพระพุทธศาสนาก็เช่นวันวิสาขบูชา วันมาฆบูชา วันอาสาฬหบูชา วันเข้าพรรษา วันออกพรรษาเป็นต้นค่ะ ภาพแรกนี่ก็คือการทำบุญตักบาตรนะคะ ในวันวิสาขบูชา วันมาฆบูชา วันอาสาฬหบูชา แล้วก็วันพระ วันพระธรรมดาเราเรียกกันว่าวันธรรมสวนะนะคะ นี่เป็นเข้าพรรษาค่ะ ประเพณีเวียนเทียนนะคะ ช่วงเข้าพรรษา อันนี้จะเป็นประเพณีตักบาตรเทโวค่ะ ในช่วงวันออกพรรษานะคะ ขนบธรรมเนียมประเพณีเกี่ยวกับอาชีพก็จะเป็นขนบธรรมเนียมที่เป็นความเชื่อ เกี่ยวกับอาชีพท้องถิ่นต่างๆ เช่นประเพณีแห่นางแมว ประเพณีสู่ขวัญข้าว ประเพณีบุญบั้งไฟนะคะ อันนี้เป็นเกี่ยวกับอาชีพนะคะ เมื่อกี้เป็นส่วนบุคคลสังคม ส่วนอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับอาชีพ อันนี้จะเป็นประเพณีแห่นางแมวนะคะ มีความเชื่อว่าเป็นการอขอฝนให้ตกนะคะ แมวเป็น สัตว์ที่เขาบอกว่าแมวเป็นสัตว์ที่กลัวน้ำ ถ้าเกิดเราเอาแมวไปแห่แล้วก็มีการอขอฝนนางแมวเอ้ย ขอฝนเทลงมาอะไรแบบนี้นะคะ เป็นความเชื่อทาง เกี่ยวกับอาชีพนะคะ อาชีพที่เกี่ยวกับฝนก็คืออาชีพอะไรคะลูก อาชีพทำนาค่ะ อันนี้จะเป็นประเพณีสู่ขวัญข้าวนะคะ อันนี้ก็เป็นอาชีพชาวไร่ชาวนาอีกเหมือนกันนะคะ อาชีพ ทำนายังมีประเพณีอีกอันนึงก็คือบุญบั้งไฟนะคะ บุญบั้งไฟจะเป็นการขอฝนจากพระยาแถน นะคะ ซึ่งชาวนามีความเชื่อว่าพระยาแถนเนี่ยเป็นผู้ที่ปล่อยให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลนะคะ จะได้ทำนานะคะ อ้าวเราสรุปความสำคัญของพระพุทธศาสนานะคะ สรุปเลยนะคะ พระพุทธศาสนาจะเป็นศิลปะนะคะ มีงานศิลปะที่มีรากฐานมาจากพระพุทธศาสนา เช่น งานจิตรกรรมฝาผนัง งานประติมากรรมนะคะ มีหลักการนำไปปฏิบัติในการดำเนินชีวิต หลักธรรมที่ว่าก็ยกตัวอย่างเช่นศีลห้านะคะ มีศาสนสถานเป็นสถานที่ปฏิบัติกิจกรรม นอกจากกิจกรรมทางศาสนาแล้ว เรายังปฏิบัติกิจกรรมทางสังคมด้วย เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจค่ะ มีศาสนสถานเป็นแหล่งปฏิบัติกิจกรรมทางศาสนา แล้วก็เป็นศาสนาที่คนไทยส่วนใหญ่นับถือนะคะ นี่ก็คือความสำคัญของพระพุทธศาสนาค่ะ จบการนำเสนอไปแล้วนะคะ คราวนี้คุณครูฝากให้เด็กๆทำงานแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดที่หนูต้องทำนะคะ อันนี้แบบฝึกหัดวิชาพระพุทธศาสนาของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ ปีที่สามนะคะ เด็กๆเปิดงานไปเลยค่ะ ก็จะเป็นงานหน้าที่หกกับหน้าที่เจ็ดนะคะ หน้าที่หกกับหน้าที่เจ็ดที่คุณครูขึ้นสไลด์ให้ดูในหน้าจอแล้วนะคะ ง่ายๆก็แค่ทำเครื่องหมายถูกนะคะ ลงหน้าข้อความ ที่เป็นวัฒนธรรมไทยนะคะ แล้วก็หน้าที่เจ็ดก็จะเป็นการวาดภาพนะ วาดภาพวัฒนธรรมไทยที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนามาหนึ่งภาพ นะคะ เอาละฝากให้เด็กๆทำงานนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ พบกันใหม่ในคลิปหน้า นะคะ วันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ